สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะ V หวยหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่ายนะคะพี่น้องยังไม่ วี ไอ พี นะคะ สั้นด้วยพี่น้องค่ะคำนวณรายหวยนะคะลืมนะคะพี่น้องค่ะวันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่สิบสองก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ สำหรับวันที่สิบสองนะคะพี่น้องจะให้เด่นรอบเช้าเก้าและแปดนะคะเด่นรอบบ่าย หนึ่งและศูนย์นะคะพี่น้องคะ รอบเช้านะคะบนมาสอง หก แปดนะคะพี่น้อง ล่างเก้า หกนะคะ ใจไม่ได้จับแปด หก หก แปดให้นะคะพี่น้องแล้วก็เก้า หก หก เก้าก็ไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องเข้าตัวเด่นสองตัวนะคะทั้งเก้าและแปดนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะรอบบ่ายนะคะ แปดกับเก้าก็ตามมาอีกแล้วนะคะรอบบ่ายจะให้หนึ่งและศูนย์ไม่มานะคะ บนมาแปด เจ็ด สองล่างเก้า สองค่ะพี่น้องค่ะมาเข้าเก้า สองของรอบเช้านะคะ ถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมาต่อวันที่สิบสามพฤษภาคมค่ะสิบสามพฤษภานะคะใจก็จะผลการออกรางวัลสิบสองพฤษภามาเหมือนเดิมนะคะ คำนวณรอบเช้าก่อนนะคะสามตัวบนและสองตัวล่างค่ะสามตัวบน สอง หก แปด สองตัวล่างเก้า หกนะคะพี่น้อง สองบวกหกบวกแปดบวกเก้าบวกหกนะคะได้สามสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือสามสิบลบหนึ่งเหลือยี่สิบเก้านะคะ จับตัวเด่นนะคะพี่น้องเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ ศูนย์นะคะ เจมักศูนย์หกค่ะพี่น้อง ปากกาหมดหมึกแล้วนะคะพี่น้องไม่ได้ออกไปด้านนอกนะคะศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ เก้านะคะพี่น้องเก้าเจ็ดค่ะ เก้าหก เก้าสอง เก้าแปด เก้าสี่ เก้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะต่อรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายใจก็จะเอาผลการออกรางวัลสิบสองพฤษภาคมรอบบ่ายมาคำนวณนะคะพี่น้องค่ะสามตัวบนและสองตัวล่างนะคะ สามตัวบนแปด เจ็ด สอง สองตัวล่างเก้า สองนะคะพี่น้อง แปดบวกเจ็ดบวกสองบวกเก้าบวกสองได้ยี่สิบแปดนะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบเจ็ดลบหนึ่งเหลือยี่สิบหกนะคะ จับตัวเด่นสองตัวนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะพี่น้องคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะเจ็ดนะคะใจมักเจ็ดหกค่ะพี่น้อง เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดแปด เจ็ดสองนะคะอีกหนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดห้านะคะ เจ็ดหนึ่งวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เขียนให้นะคะพี่น้อง ไม่มีที่เขียนนะคะ หกนะคะพี่น้องค่ะหกแปดค่ะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องหกสอง หกเก้า หกศูนย์ หกแปด หกสี่ค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้องสำหรับหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะวันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขออนุญาตฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ อ๋อลืมนะคะพี่น้องตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ คู่ที่ใจจับให้ถ้าใครไม่ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วตามักเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ